โต๊ะ ไม่ใช่ต้องมา
เฮ้ยไอเนี้ย
hi-hat ก่อน
มัน ใช่ไหม
ใช่ใช่แบบนี้
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยอึ้ง
โต๊ะ ตึก โต๊ะ ตึก โต๊ะใช่แบบนี้เอ้ยไม่ใช่เลย
เฮ้ยผิด
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบนี้ ตึก โต๊ะ ตึก
ป่าอยู่ไหนอะครับ มามีป่าอยู่ไหนอะ
เป็นไงคิตตี้เนี่ยจัง
มามีป่าอยู่ไหน
นอน
นอนอยู่ไหนอะ
อืม
ในห้องบ้าน
ไม่มี
อ้าว เดี๋ยว โต๊ะ
โอ้ยมั่ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบนี้
อ๋อเขินตี
แล้วเดี๋ยวก็จะคล่อง นี่คิตตี้เทให้เฮีย
มั่วเลย นะ
อ่าใช่อย่างนั้นแหละมันมีต้องตีวนไปเรื่อยๆตีวนไปเรื่อยๆแล้วแบบนี้ก็จะคล่องเองแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้จังหวะใหม่
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาใหม่เอาขามันต้องนั่งยังไง
เนี่ยนั่งอย่างนั้นแหละถูกแล้วแต่เก้าอี้อาจจะเตี้ยไปนี่คิตตี้ดูคุณแม่ดิ
ที่ยังเล่นได้อยู่เปล่า
เออมั่วแหละอ่าที่มาตีให้ดูดิ
คุณไหมตี้
ตีโชว์ดิ
โชว์คุณแม่
ให้คุณแม่